สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่รักและเคารพทุกๆท่าน รายการนิทานพื้นบ้านมาพบมาพ้อกับท่านอีกคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับในคลิปนี้เสนอท่านในเรื่อง ลูกชายเทวดา ณที่หมู่บ้านผาสุก ซึ่งมีครอบครัวหนึ่งพ่อได้ชื่อว่านายสามแม่ชื่อว่านางนั่น ส่วนลูกชายชื่อว่านายมนัส สามชีวิตอยู่ในครอบครัวนี้กะ พ่อกับแม่เป็นเสาหลัก จะทำการทำงานบ่ว่าสิเป็นงานหนักก็เอางานเบาก็สู้ มีลูกชายคนเดียวก็เอาอกเอาใจ ลูกชายก็บ่ใครได้เฮ็ดงานเฮ็ดการซอยเหลือพ่อแม่เป็นคนขี้เกียจขี้คร้านเพราะว่าพ่อแม่ตามใจมาตั้งแต่น้อย ส่วนนายสามกับนางนั่นกะหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จ ก็สิไปรับจ้างทั่วไปบ่ว่าสิเป็นงานก่อสร้างหรืองานการเกษตร แต่เขาก็มีดีอย่างหนึ่งว่าเขาได้ซื้องัวซื้อควายเอาไว้ซึ่งมีควายอยู่หลายโต ควายงัวนั่นมอบให้ลูกชายนายมนัสเป็นผู้เลี้ยงดูเบิ่งงัวเบิ่งควาย นายมนัสเป็นบ่าวส่ำน้อยอายุสิบหก สิบเจ็ดปีก็ต้อนงัวต้อนควายไปนาคือเก่าแต่ละมื้อแต่ละวันเอางัวเอาควายไปไว้นาแล้วก็สินอนอยู่เถียงนาทั้งหลับบังบ่หลับบังปล่อยให้งัวควายเดินกินหญ้าตามธรรมชาติตกตอนเย็นมาเขาก็ได้ต้อนงัวต้อนควายเข้าบ้านเป็นประจำทุกวัน สำหรับมนัสเองเมื่อเวลาเอาควายไปไว้ทงนาแล้วก็สิบ่ได้สนใจงัวควายอีหยังเลยเขาก็สิเล่นแล้วเขาก็สินอนแล้วเขาก็สิโทรศัพท์ไปหาหมู่หาพวกคุยสนทนาเล่นบ่ได้สนใจงัวควายเลย ขอนำท่านมาหาอีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวของนายตานางท่าลูกชายชื่อว่านายเดช สำหรับนายเดชลูกของนายตานางท่านั้นเกิดพร้อมกับลูกของนายสำ ครอบครัวของนายตาหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็สิปลูกผักนำผักไปขายส่วนว่าลูกชายของนายตานั้นคือนายเดชก็ขี้เกียจขี้คร้านบ่ใครซอยพ่อซอยแม่แต่ละมื้อแต่ละวันนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนหาลางมื้อก็ออกเที่ยว แต่ละมื้อแต่ละวันเวียกบ่งานการบ่สร้างขอแต่เงินพ่อเงินแม่ไปเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปเที่ยวเล่นแสกเล่นสาวอยู่มามื้อหนึ่งพ่อได้เว้ากับลูกชายว่า สำหรับมื้อนี้เดชไปเฝ้าไร่เฝ้านาเด้อลูกเด้องัวควายมันสิเข้ามากินข้าวเฮา ข้าวกำลังงามกำลังสิใกล้พอเกี่ยวแล้ว มีอยู่มื้อหนึ่งนายสำได้ไปหานายตาที่บ้านเพื่อจะไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกก็ได้พูดคุยสนทนากันเกี่ยวกับลูกชายของเขาทั้งสองว่าลูกของเขาทั้งสองเอาแต่ใจขี้เกียจขี้คร้านทำมาหากินจักว่าเป็นจังใด โอ้ยหมู่เอ๋ยเว้าเรื่องลูกเฮานี่บ่อยากเว้าดอกลูกชายเทวดามื้อใดก็มาขอเงินไปเติมน้ำมันใส่รถมอเตอร์ไซค์พาผู้สาวไปเที่ยวบอกไปไร่ไปนาก็ไปยากยากมีแต่พ่อแม่เฒ่าๆนี่ละรับจ้างรับบายปลูกผักหาอยู่หากินมันจังค่อยได้กิน สำหรับนายสำนั่นหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ไปหารับจ้างรับบายเอาทุกอย่างที่ได้เป็นเงินเป็นทองทั้งงานก่อสร้างทั้งงานการเกษตรเขาได้ไปหาลูกน้องมาเพื่อทำงานอยู่ข้างแม่น้ำเบิ่งลูกน้องของเขาสินะครับแต่ละรายนี่ขยันขันแข็งพุ่นละไปได้ลูกน้องมาจากฝั่งพม่าพุ่นละมาซอยเฮ็ดซอยทำนะครับยกหินตอกไม้ได้สบายเขาเป็นคนคุ้มครับสำหรับนายสำ อ่ะซอยการเฮาซอยการขยันขยันเอาไว้งานเฮาเสร็จเฮาก็จะได้เงินเฮารับเหมานี่ก็ถือว่าได้เงินหลายอยู่เออเดี๋ยวสิแบ่งปันให้สมมาภาควรดอกบ่เอาเปรียบดอกผู้เป็นหัวหน้าก็ได้เอาสู้สู้บักเตี้ยปาดโธ่มึงมาแห้งแท้บักเตี้ยยกหินได้ทวนทวนมากันนี่ ส่วนนายมานัดลูกของนายสำ ซึ่งกะพ่อแม่มอบหน้าที่ให้ดูแลควาย แต่ละมื้อแต่ละวันเขาก็จะต้อนควายไปนาก็ไปนาเจ้าของนั่นละไปแล้วก็ปล่อยเอาไว้คือเก่าแล้วเขาก็จะนอนเล่นหลับพักผ่อนสบายว่างๆก็โทรศัพท์ไปหาผู้สาว นอกจากนี้ก็เล่นเกมบ่ได้สนใจงัวควายว่าสิได้อยู่ได้กินจังใดได้นอนน้ำบ่ได้กินน้ำบ่บ่ได้สนใจส่วนควายก็เป็นควายที่ฮู้จักความพอสมควรพากันไปเป็นหมู่เป็นหมู่กินหญ้าแล้วก็กินน้ำลงน้ำฮอดเวลายามมื้อแลงก็พากันย่างเข้าแถวกันเข้าในบ้านนายมนัสก็ได้แต่ย่างนำก้นควายนั่นละแต่ละมื้อแต่ละวัน หลังจากนายมนัสได้ขึ้นหลังควายเป่าขลุ่ยแล้วก็คิดในใจรำพึงในใจว่า โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันกูนี่ก็นำแต่ก้นควายเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ไปหาเที่ยวนำหมู่นำพวกอะ หลังจากที่นายมนัสได้รำพึงรำพันเกี่ยวกับการเลี้ยงควายแล้วเขาก็ล้มหัวนอนหลังจากที่เขานอนหลับไปนั้นก็มีเสือโคร่งเสือดาว ได้มาไล่ตะครุบกัดควายของเขาไปสองสามตัวลากเข้าไปในป่าลึกซึ่งเขาก็ยังนอนเฉยบ่รู้เรื่องรู้ราวอีหยังในขณะที่เขาตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นควายควายหายไปสามตัว มีควายทั้งหมดเจ็ดโตวควายเขาเหลืออยู่สี่โตวเขาเลยต้อนควายเข้าบ้านไปหาพ่อหาแม่เขาตกกระใจอย่างแรงเมื่อเวลาเห็นคราบเลือดที่เสือมากัดควายของเขา ปาดที่โทเสือมากัดควายกินไปสามตัว เฮาบ่ตายกะบุญหัวละตัวนี้นอนหลับคักแน่เฮากะได้จากมันมาแต่ยามใดมันกัดควายบ่กัดก้นคันมันกัดเฮาไปแม่นเฮาตายอยู่ทุ่งนานี่ล่ะโอ้โอ้โอ้ยย้านนำก้นละเด้บาดมื้ออื่นบ่กล้ามานาแล้วล่ะย้านย้านเสือ จากที่เขาพาควายสี่โตเข้ามาในบ้านแล้วพอเห็นควายบ่ครบก็เลยไปเว้ากับลูกชายว่ามนัสควายไปไสสามโตคือบ่เห็นคือเห็นสี่โตหนึ่งควายเจ็ดโตฮะ พ่อครับควายหายก็เพราะว่าเสือมันมากัดกินผมบ่ตายก็บุญหัวแล้วล่ะครับ พ่อว่าแล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่คุ้มดอก ฮู้จักว่ามีเสือก็เอาปืนไปนำก็ไปยิงมันเปียงเปียงค่อยนอนไข้ต้นบ่คาบคอตายบ่ไหวนี่ลูกนี่ขี้เกียจขี้คร้านแฮงแท้เนาะฮู้บ่ว่าควายสามโตนั่นเป็นเงินเท่าใดหายไปเงินหลายหมื่นเกือบแสนได้สามโตนั่นน่ะ หาได้บ่มึงมีปัญญาหาได้บ่ลูกหนีบ่ไหวกูสิตีนเบิ่งกันหน้าลูกนี่เหรอ ครอบกูเอาใจมึงแต่น้อยใหญ่ขึ้นมามึงได้ขี้เกียจขี้คร้านไปหนีจากกูกูบ่สนใจมึงแล้วบาดเนี่ยลูกบ่ดีลูกขี้คร้านใหญ่
โอ้ยคอยสอนมันเอาลูกเอ้ยหลานยายมันขี้คร้านกะย้อนว่าเอาใจมันแต่น้อยนั่นล่ะ ควายหายสามโตบ่มีคำสิเว้าละยายก็ได้ มากมานัดนี่ก็แต่แม่นขี้คร้านหลายดาบก็บ่เอาไปปืนก็บ่เอาไปฮู้วันล่าใกล้เขาใกล้ป่าอยู่อะแต่แม่นขี้ร้ายแฮงหลานชายก็ดี
มันบ่ดีละอีแม่หลานชายมันซัวแล้วล่ะข่อยบ่เอามันเลี้ยงไว้แล้วล่ะลูกบ่ดีจังซี่ไปมึงสิไปไสก็ไปมึงบ่ไปกูฆ่ามึงทิ่มเด้ล่ะมักมานัดโอ้ยฉิบหายใหญ่เลยมึงนี่กูบ่เอาไว้แล้วลูกขี้ร้ายปานนี้ จากนั้นมนัสก็ได้หนีออกจากบ้านเพราะว่าย้านพ่อฆ่า นำพาท่านผู้ฟังมาพบกับครอบครัวของนายตานางทาซึ่งมีลูกชายชื่อว่านายเดชอันนี้ก็จอมขี้คร้านลูกชายเทวดาคือกันนั่นละ ไปไสมาไสก็บ่ใครบอกพ่อบอกแม่ขอแต่เงินเอาไปเติมเน็ตกับน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เมิดยามใดมาขอยามนั้นเวียกบ่งานการบ่สร้างเป็นมักคำผานลูกชายเทวดาพ่อแม่เอาใจมาแต่น้อยคักโพดใหญ่ขึ้นมาจังค่อยขี้เกียจขี้คร้าน อยู่มามื้อหนึ่งนายตาพ่อของนายเดชได้บอกนายเดชให้ไปเบิ่งข้าวเบิ่งไร่เบิ่งนาว่าใกล้สิพอเกี่ยวแล้วไปข้าวก็ได้ให้ไปเฝ้าไร่เฝ้านาแหน่งัวควายมันสิมากินข้าวข้าวแห้งกำลังสิใกล้เกี่ยวแล้ว นายเดชลูกของนายสำก็ไปเบิงไฮ่เบิงนาตามที่พ่อบอกแต่เขาไปนอนบ่ได้สนใจว่าเขาสิแก่สิอ่อนหรือว่าสิมีงัวมีควายมากัดกินจังใดไปถึงเถียงนาเขาก็ล้มหัวลงนอนทันทีแหละครับแขนอูอย่างสบายนะครับพักผ่อนอยู่บนเถียงนาน้อย โอ้ยสำบายคักละเฮาพ่อบอกมาเบิ่งเขาอยู่นาเบิ่งก็ได้แต่เบิ่งนั่นแหล้วสิเฮ็ดจังใดนอนเล่นมันอยู่นี่แล้วเปมากางเอาอูมาแขวนอยู่นี่ละนอนหลับพักผ่อนสบายละเอาสูบบุหรี่ก่อนจังค่อยสินอนมื้อนี้หลังจากที่เขาได้แขวนอูแขวนเปเรียบร้อยแล้วเขาก็สูบบุหรี่หลังจากสูบบุหรี่เสร็จเขาก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงไปในไฮ่นาที่มีเขากำลังเหลืองอลามอยู่บุหรี่ที่เขาโยนทิ้งไปนั้นไฟยังบ่ทันได้มอดได้ดับมันก็ค่อยๆก่อโตลุกขึ้นมาเทละเล็กเทละน้อยในที่สุดก็เป็นเปลวไฟลุกขึ้นมาท่วมท้นบักใหญ่ไหม้ทงไฮ่ทงนารวมถึงเถียงนาพร้อม ซอยแหน่พี่น้องซอยแหน่ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไหม้เถียงนาก็ไหม้ไหม้ต้นข้าวไหม้ข้าวก็ไหม้โอ้ยซอยแหน่ซอยแหน่ดับบ่ทันละอยู่ผู้เดียวนี่ซอยแหน่โอ้ยข่อยอยู่บ่ได้แล้วข่อยแล่นหนีก่อนข่อยแล่นก่อนโอ้ยซอยแหน่พี่น้องซอยแหน่ และแล้วในที่สุดนายเดชก็ได้แล่นหนีวิ่งหนีไปบ้านบ่สามารถที่จะดับเพลิงไฟได้ไฟได้ลุกลามไหม้เข้าจนเมิดเกลี้ยงตลอดจนถึงเถียงนาพร้อมเขาได้แล่นเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปบอกพ่อให้มาซอยดับ นายเดชได้แล่นเข้าไปในบ้านร้องตะโกนบอกพ่อว่าครับพ่อครับไปดับไฟอยู่ทงนาเฮาเนี่ยครับไฟไหม้ครับไฟไหม้ไหม้ต้นข้าวตลอดจนถึงไหม้เถียงนาเฮาแล้วออกไปเดี๋ยวนี้พ่อออกไปเดี๋ยวนี้ไฟไหม้ครับผมดับบ่ทันครับผมดับบ่ได้อยู่ผู้เดียวครับ โอ้อปฏิโทอปฏิทังเป็นจังซี่มันสิได้หรือซัวสิไปฮอดมันก็ไหม้หมดแล้วตัวโอ้ยเงือดหลายมึงก็ได้มึงไปนอนเฝ้าเขาจังได้มึงจังค่อยให้ไฟไหม้โอ้ยก้นบุหรี่ผมนี่ล่ะผมลืมมอดผมทิ้งเข้าไปโอ้ยบักสาดสัวมึงเอ้ยบ่ไหวแล้วมึงหนีจากกูไปเดี๋ยวนี้กูลงทุนหมดหลายหมื่นนะเด้ตั้งแต่แม่นบ่คิดบ่อ่านสูบบุหรี่สูบยาก็ย้อนทิ่มไปตะพึดตะพื้อคันมันผู้อื่นจูดกูที่จับคอเขาคุกติดคุกหลายสิบปีเด้เนี่ยโทษฐานวางเพลิง และแล้วในที่สุดสองเสี่ยวสองสหายพ่อแม่ก็ขับหนีออกจากบ้านชีวิตชะตากรรมของเขาสองคนเคยอยู่อย่างสนุกสุขสบายมีข้าวมีน้ำได้อยู่ได้กินพ่อแม่หามาให้เขามาอยู่กันสองคนย่างไปเรื่อยๆคำใสนอนนั่นชีวิตเขามารู้จักธาตุแท้ของความทุกข์ก็คือช่วงพ่อแม่ไล่ขับหนีออกจากบ้าน อันนี้มานัดกูหิวข้าวแล้วมานัดมึงมีเงินซื้อแนวกินบ่กูหิวข้าวโอ้ยกูก็บ่มีคือกันนั่นล่ะบ่ทันได้ไปเอาเงินอยู่พ่อกูสิฆ่ากูไล่กูหนีน่ะอืมบักเดชมึงก็บ่มีเตี่ยเอ้าจั่งซั้นก็ไปขออยู่วัดกินก็แล้วกันเนาะเฮาเนาะโอ้ยหิวข้าวเด้หิวข้าวหลังจากที่สองเสี่ยวนั้นรำพึงรำพันกันอยู่ก็พากันค่อยๆย่างไปเรื่อยๆไปพบไปพ้อกับศาลาริมทางหม่องหนึ่งเป็นศาลาสาธารณะเขาเลยเข้าไปพักผ้าอาศัยอยู่นั่นเดชเฮาว่าพักหม่องนี่ล่ะมื้อแลงนี่นอนอยู่ศาลานี่ล่ะเนาะข้าวก็หิวอยากกินข้าวก็อยากกินข้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะเอ้าบ่ต้องเฮ็ดจั่งใดดอกเข้าไปพักในศาลาก่อนเฮาหลังจากที่ได้เข้าไปพักในศาลาแล้วนายมนัสก็จ่มดุบ่นดุว่าหิวข้าวหิวข้าวจนนายเดชได้ให้ให้นัดเว้าปานใดมันก็บ่เซาหิวดอกคันมึงบ่ไปหามาเซาเว้าซายุงก็กัดข้าวก็บ่มีกินอดเอาเฮามันลำบากก็ญ้อนเฮาขี้คร้านฮู้จักบ่มนัสผู้ใดเว้าก่อนผู้นั้นเป็นหนอนผู้ใดเว้าก่อนผู้นั้นแพ้ผู้ใดเว้าก่อนผู้นั้นออกไปหาข้าวมาสู่กันกินเด้อจากนายเดชเว้าจบสองคนก็บ่มีผู้ใดเว้าก่อนกันละย้านแพ้ย้านได้ไปหาข้าวมากินหลังจากที่เขาทั้งสองนอนหลับไปก็มีขโมยไปลักควายของชาวบ้านได้ผ่านทางที่เขานอนอยู่นั้นไปและแล้วในที่สุดตำรวจก็มาหาเขาแล้วก็มาสอบถามสองคนเสี่ยวสหายว่าหยุดเด้ออย่ากระดุกกระดิกพวกเจ้าเห็นโจรลักควายไปนี่บ่พวกเจ้านอนอยู่นี่โดนแล้วตีเห็นพวกขโมยเขาลักควายผ่านทางเส้นนี้ไปบ่หือสองหนุ่มอ้าวเจ้าหน้าที่ถามเป็นหยังค่อยบ่ปากบ่เว้าหรือว่ามึงเป็นสายให้โจรซะบ่เอ้ากูสิจับมึงเด้นี่บ่ปากบ่เว้าเอาเอากุญแจมาใส่มันเอากุญแจมาใส่มันโอ้อย่าอย่าคุณตำรวจอย่าอย่าเอากุญแจมาใส่มือผมครับผมเว้าแล้วครับผมย่านแล้วครับผมเว้าแล้วที่พวกผมบ่เว้ากันเพราะว่าย่านแพ้ย่านได้ไปหาข้าวมาสู่กันกินพวกผมบ่มีข้าวกินในที่สุดสองเสี่ยวก็ได้เว้ารายละเอียดให้กับตำรวจฟังตำรวจสงสารและเหลือตนก็เลยหาข้าวหาน้ำมาให้อยู่ให้กินแล้วก็เลยได้พาส่งไปบ้านหาพ่อหาแม่ก่อนตำรวจที่จะพาไปหาพ่อหาแม่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สั่งสอนเกี่ยวกับการทำมาหากินกับความอดทนกับการต่อสู้ของชีวิตสอนหมดทุกอย่างสองเสี่ยวก็เลยฟังแล้วเกิดจิตสำนึกที่ดีและแล้วเขาก็เลยจะกลับไปหาพ่อหาแม่ไปขอขมาลาโทษพ่อแม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะว่าสิ่งที่พลาดมานั่นคือบทเรียนของเขาได้รับความลำบากมากมายบ่มีข้าวกินบ่มีหม่องนอน พ่อครับแม่ครับผมกราบขอโทษ ให้อภัยผมแน่ต่อไปผมจะขยัน ผมจะบ่ขี้เกียจขี้คร้านอีกแล้ว ผมรักพ่อรักแม่ ผมจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเป็นคนดีครับ ผมกราบขอโทษ แล้วพ่อแม่ของสองครอบครัวนี้ก็ให้อภัยกับลูกชายทั้งสอง ในที่สุดนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบแล้วครับพี่น้อง ขอให้ท่านผู้ฟังโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องพบกันในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ